ก็ตกลงผมก็ใช้ชื่อกรุงกระดิน ชื่อกรุงกระดินกรุงกระดินมันดำจิบเป่งเลยนะตอนนั้นไอเราเองนี่พอเข้ากล้องนะไม่ดำจริงฮะพอไม่ดำจริงต้องให้มันดำสมัยโน้นไม่มีหรอกครับเครื่องสำอางที่จะมาประทินผิวให้ดำ หน้าบ้านผมข้างบ้านอ่ะ มี คนจีนเขามาขายข้าวมันไก่เขาต้มไก่กระทะเขามันเขาไม่ได้ใช้ถ่านใช้แก๊สเนี่ยเหมือนเดี๋ยวนี้นะ ใช้ไอ้ฟืนอ่ะโอ้โหข้าวเหมาใต้กระทะนี่นะมันดำอย่างนี้เลยครับแต่มันเหนียวล้างยากมันเป็นมันเลยมันนะมันเป็นเหมือนเป็นยางดำๆนะเขาเรียกข้าวเหมา นะผมก็เอาข้าวเหมานี่มาทาหน้าโอ้โห มันดำสนิทจริงๆนะวันหลังจะเอารูปกรุงกระดินมาให้ มนฤดีเขาเอามาออกให้ท่านดูว่า ผิวมันดำสนิทแล้วผมก็ทาปากขาวให้มันขาวให้มันดูซึ่งตอนหลังนี่มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งโบโซ่ ที่เราเคยเห็นกันนะครับแต่ว่ากรุงกระดินนี่สไตล์นี้ก่อนโบโซ่มานะเราทำมาก่อนก็ร้องเพลงสากลเต้นไปเข้าไปอยู่วงดุริยโยธินนะครูของผมคือครู สะอาดเกษสิริหรือสอเกษสิริ ที่แต่งเพลงน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าให้สมยศทัศนพันธ์ร้องนะครับนั่นแหละเขาเป็นนักร้องเป็นนักดนตรีเป็นนักเปียโน สอนให้ผมเต้นแท็บผมก็เต้นแท็บแบบแท็บนี่ แล้วเราก็หน้าดำทาปากขาว เวลาเต้นแท็บเนี่ยนะใส่หมวกเลยนะไม่ใช่หมวกนี้นะหมวก top hat เลยนะครับ ถือไม้เท้าโอ้โหมันมีอยู่คนเดียวในเมืองไทยตอนนั้นนะวงดนตรีไหนก็ต้องการกรุงกระดินแม่งขายดีจังเลย ขายดีจริงๆครับ เอาเล่าสู่กันฟังนะมันทุกอย่างเป็นความหลังซึ่งผมไม่มีวันนั้นอีกแล้วในวันนี้เดี๋ยวนี้ผมเป็นคนจนนะ ตอนนั้นนะ ปี 98 นะครับปี 98 2498 ทองหนักบาทละประมาณ 400 ผมมีรายได้วันหนึ่งอย่างต่ำ 1,000 บาทมากกว่าทอง ที่มันมากก็เพราะอย่างนี้ ค่าตัวผมไม่ได้เรียกตัวเองนะเขาให้มันเป็นราคาแห่งยุคสำหรับนักร้องที่ได้รับความนิยมสูงตอนนั้น ไปงานละครั้งละ500 บาทหนึ่งงานไปสองงานได้1,000 บาทบางวันสามงาน 1,500 บาทเดือนหนึ่งเนี่ยมารวมตัวเลขแล้วมีรายได้เกิน 30,000 40,000 30,000 40,000 40,000 กว่าๆนิดๆนะก็มีก็แล้วแต่จะมีงานมันมีแต่ตัวเลขนะครับพอรวมแล้วเดือนนี้เราได้ 37,000 เดือนนี้เราได้ 40,000 ไม่มีตังค์หรอกเพราะมันได้รายวัน <laughs> มันหมด ใช้เงินเป็นแบงก์กงเต็กเลยไม่เห็นคุณค่าของเงินแต่ว่าต้องบอกว่าเงินท่วมตัวจริงๆมันครั้งหนึ่งในชีวิตต้องถือว่านั่นเป็นยุคทองนะแล้วยังหนุ่มลูกเมียอะไรก็ไม่มี เพื่อนฝูงซึ่งเป็นนักข่าวบันเทิงนักข่าวบันเทิงที่เป็นหนังสือพิมพ์ชั้นนำในยุคโน้นนะครับตอนนั้นไทยรัฐก็ยังไม่เกิดนะ ก็มีเสียงอ่างทองนี่เกิดแล้วมีเดลินิว มีสยามนิกรอะไรพวกนี้นะเป็นหนังสือพิมพ์ที่ชั้นนำในสมัยโน้นเขาเป็นนักข่าวบันเทิงอย่างของผดุงศิลป์ซึ่งถือว่าเป็นหนังสือบันเทิงหนังสือนิตยสารดาราที่โด่งดังมากนะ ถือว่าเป็นหนังสือพิมพ์ใหญ่เลยผดุงศิลป์เนี่ย ก็ลงข่าวผมเพราะว่า เพื่อนผม เป็นหัวหน้าข่าวบันเทิงนักข่าวบันเทิงประจำ และเขามากินนอนอยู่กับผมแล้วก็กินด้วยกันนั่นก็วัยรุ่นผมก็วัยรุ่น แล้วหนังสือพิมพ์อื่นอีก 3-4 ฉบับก็วัยรุ่นสรุปแล้วเนี่ย มานอนบ้านผมอยู่4 คน ตอนเช้าเรากินไข่ลวกคนละ2 ใบมันก็ต้อง8 ใบทุกอย่างเป็นค่าใช้จ่ายหมดไม่ว่าทำอะไรต้องเอา4 คูณเป็นค่าใช้จ่ายหมดแต่ว่าไม่กระเทือนครับเงินท่วมตัวเลย แต่ว่าผลที่ได้ก็คือว่าเพื่อนเหล่านั้นน่ะ เป็นนักข่าว เขาจะเอาข่าวของผมพร้อมทั้งรูปที่ถ่ายเนี่ยไปลงในหนังสือพิมพ์รายวัน แฟนเพลงต่างจังหวัดก็อยากเห็นหน้ากรุงกดิน เห็นรูปอยากเห็นฝีไม้ลายมือมันร้องกันยังไงแต่เป็นนักร้องเพลงสากลนะนักร้องเพลงฝรั่งไม่ได้ร้องเพลงไทยเลยร้องแล้วเต้น อันนี้คือจุดขายดีวงดนตรีที่ประจำสมยศทัศนพันธ์ถ้าว่างจากราชการดุริยโยธินนะ วงดนตรีพยงมุกดา พี่ยงเนี่ยเขามาตั้งวงปี 96 นะปี 96 ก่อนที่ผมจะมามีชื่อเสียง2 ปี ผมร้องเพลงปี 98 นะ วงสำเนียงม่วงทองมาตั้งวงหลังปี 2500 ประมาณ 0203 เป็นวงรวมดาวกระจายคือวงเหล่านี้ จองตัวกรุงกดินทั้งนั้นเลยที่จองก็เพราะว่าถ้าว่างเพราะผมเนี่ยมีเป็นวงเป็นรับราชการเป็นนักร้องประจำวงดนตรีดุริยโยธินของกองดุริยางค์ทหารบกถ้ามีงานประจำเราก็ไปไม่ได้แต่ถ้าว่างนี่ก็จะมีคิวจองเนี่ยเพราะฉะนั้นงานผมไม่ว่างเลยงานเต็มบังเอิญตอนนั้นโชคดีครับไม่เคยเจ็บไข้ได้ป่วยเพราะฉะนั้น1 เดือนเต็มๆรับทรัพย์วันหนึ่งไม่ต่ำกว่า1,000 บาทนะครับเดือนละ 30,000 แล้วถือว่าของแน่นอน ถ้าเกินไปคือถึง 40,000 ก็ถือว่าเดือนนั้นงานเยอะอะไรก็ว่ากันไป อันนี้คือความหลังนะครับที่ ผมใช้ชีวิตนักร้องร้องรำทำเพลงโดยร้องเพลงสากลข่าวการ งานที่ผมร้องเนี่ยมันก็ลงหนังสือพิมพ์ซึ่งเผยแพร่ไปทั่วประเทศคนต่างจังหวัดก็อยากจะเห็นก็มาจ้างผมไปก็ผมไม่ว่างเลยคือเรียกว่าหัวกระไดไม่แห้งนะงานเข้าตลอดเลยครับนี่คือความหลัง
ของกรุงกาดินและชีวิตของผมในตอนเริ่มต้นครับ